สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาอัปเดตนะคะซีรีส์เรื่องต่อไปของน้องซ่งจูเอ๋อกัน แต่ว่าในเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่นี้นะคะ เข้าฉากก็จะเป็นเรื่อง liaozhai นั่นเองยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษที่เป็นทางการนะคะ liaozhai นะคะ น้องซ่งจูเอ๋อของพวกเราเป็นดารารับเชิญนะคะ แล้วเราก็ได้ดูภาพ fitting อะไรเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูออร่าดีนะคะ ก็มีหลายๆคนเนาะ netizen จีนเขาก็พูดถึงด้วยว่าเออน้องซ่งจูเอ๋อนั้นดูเหมือนว่าจะสวยกว่านางเอกซะอีกนะคะแหมใจเย็นๆนิดนึง ก็เดี๋ยวนางเอกจะเสียใจนะคะสำหรับนางเอกเองก็น่ารักมากๆค่ะ นั่นก็คือคุณจางเหมียวอี้นั่นเองนะคะ จางเหมียวอี้ปกติแล้วเธอจะเราจะได้เห็นเธอนะคะ แล้วก็จดจำเธอได้จากซีรีส์แนวปัจจุบันนะคะ เป็นสาวน้อยตัวเล็กๆเองนะคะ หน้าตาน่ารักมากค่ะ รับบทในเรื่องนี้เป็นนางเอกนะคะ ส่วนพระเอกก็คือฉางหัวเซินนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นดาวรุ่งนะคะ ดาวรุ่งชายที่มีแฟนคลับในประเทศไทยค่อนข้างเหนียวแน่นทีเดียวนะคะ ก็ถือได้ว่าขึ้นมาเป็นพระเอกนะคะ เต็มเต็มตัวเลยสำหรับเรื่องนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราใน episode ถัดไปเดี๋ยวแอดวานจะไปเล่าถึงปัญหาของเรื่องนี้ให้ดูกันนะคะ ก็ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าใน episode นี้เรามาดูที่น้องซ่งจูเอ๋อของพวกเรากันก่อนนะคะ น้องซ่งจูเอ๋อนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่ามีความนิยมสูงมากๆเลยนะคะ จากเรื่องปรปักษ์จำนนได้คู่หูพระเอกอย่างพี่หนิงเกอของพวกเรานะคะ ก็ถือได้ว่าจับมือกันดังเลยค่ะ ก็เรตติ้งดีนะคะ แล้วก็ดัชนีความนิยมก็สูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีของซ่งจูเอ๋อเลยล่ะค่ะ ทีนี้อย่างไรก็ตามในตอนนี้นะคะ เรื่องต่อมาที่น้องซ่งจูเอ๋อเข้ากองไปถ่ายก่อน แต่ว่าเรื่องนี้ก็เน้นอีกทีว่าน้องเขาไม่ได้เป็นแบบนางเอกนะ เขามาในลักษณะที่เป็นดารารับเชิญพิเศษนั่นเองค่ะ มาในบทของเซียวเฉียนนะคะ ในซีรีส์จีนเรื่อง liaozhai ซึ่งเจ้าภาพก็คือ Tencent Video นะคะ เดี๋ยวถ้าถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอ on air ในปีหน้า พวกเราก็จะได้ดูกันที่ วี ที วี Thailand ค่ะ ก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะ โปสเตอร์อย่างเป็นทางการของน้องซ่งจูเอ๋อในบทของเสี่ยวเชียนนะคะ ในเรื่อง liaozhai นั้นออกมาแล้วนะคะ ถือว่าโอ้โหมีออร่าของปีศาจแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ก็บอกแล้วน้องเขาเป็นคนหน้าตาคมนะคะ คมแบบหวานๆค่ะ ก็เป็นในเรื่องนี้จะเป็นปีศาจต้นไม้นะคะ ต้นไม้แบบโบราณเลยค่ะ รับบทโดยซ่งจูเอ๋อของพวกเรานี่แหละ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นนางเอกของพวกเรานะคะ มาแสดงแบบแฟนตาซีบ้างนะคะ ก็เรียกได้ว่ายังไงยังไงก็มีแฟนๆตามชมอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้แล้วก็เครื่องแต่งกายที่น้องเขาแต่งในแบบจีน costume โบราณก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะคะ ดวงตาในเรื่องนี้ก็เด็ดเดี่ยวมากๆเลยค่ะ ในสร้างในการสร้างตัวละครนะคะสำหรับ น้องซ่งจูเอ๋อเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าตกลงแล้วปีศาจต้นไม้เนี่ยนะคะแล้วก็บวกคำว่าต้นไม้เก่าแก่ด้วยเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าตามที่พวกเราจินตนาการกันเนาะก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจะเป็นปีศาจร้ายๆแก่ๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าไม่ใช่สำหรับ liaozhai เนี่ยตรงข้ามเลยค่ะบทของน้องซ่งจูเอ๋อนั้นจะเป็นบทที่แบบมีอดีตที่น่าสงสารมากเลยนะคะก็คือเป็นเหมือนเอ่อนางไม้นะคะนางไม้รุ่นเก่าที่มีความน่าสงสารที่สุดเลยแหมน้องเขาจะมารับบทเป็นนางร้ายได้ยังไง <laughs> น้องเขาต้องรักษาภาพลักษณ์นะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของซ่งจูเอ๋อนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพวกเราก็คงดูเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าก็มีพระเอกนางเอกที่พวกเราก็อยากจะสนับสนุนด้วยนะคะแล้วก็มีน้องซ่งจูเอ๋ออยู่ในเรื่องด้วยจริงๆยังมีดาราอีกหลายท่านเลยนะคะซึ่งก็มารับบทเป็นดารารับเชิญบ้างหรือไม่ก็เป็นดาราสนับสนุนบ้างแต่ว่าเป็นในแนวของนางเอกนะคะระดับนางเอกที่เล่นในซีรีส์เรื่องอื่นๆอยู่แล้วเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ้าทำไมล่ะถ้าเกิดว่ามีดีกรีเป็นนางเอกจากเรื่องอื่นๆอยู่แล้วทำไมมาเล่นเรื่องนี้เป็นดารารับเชิญหรือว่าเป็นดาราสมทบดาราสนับสนุนเพราะว่าเรื่องนี้นะคะ liaozhai เนี่ยมันอยู่ในมันเขาเรียกว่าอะไรดีมันเป็นชุดหนึ่งมันมันเป็นรวมอยู่ในเรื่องซึ่งอยู่ในชุดของเหมือนนิทานนิทานของจีนนะเพื่อนๆนิทานนิทานที่เกี่ยวกับเรื่องราวของแฟนตาซีมีวิญญาณมีพูดผีมีเซียนมีปีศาจนะคะมันเป็นมันเป็นหนึ่งเรื่องที่อยู่ในชุดของนิทานแล้วในชุดของนิทานเนี่ยมีพระเอกกับนางเอกนะคะซึ่งซึ่งเป็นตัวหลักอยู่เป็นตัวแบบว่าเออไปเจอเหตุการณ์โน่นนี่นั่นนั่นก็คือเป็นน้องจางเหมียวอี้กับทางด้านของฉางฮั่วเซินนะคะส่วนทางด้านของผู้ที่เป็นบทเด่นในแต่ละตอนซึ่งของนิทานแต่ละเรื่องซึ่งอยู่ในชุดก็นี่แหละค่ะก็อย่างน้องซ่งจูเอ๋อเนี่ยก็จะมาในในตอนที่เอ่อเกี่ยวพันกับเรื่องราวนะคะของต้นไม้โบราณต้นนี้ต้นไม้เขาไม่ได้เรียกต้นไม้บรรพกาลแต่ว่าเป็นแบบต้นไม้โบราณที่เก่าแก่แต่ว่านางก็ไม่ไปไหนดวงวิญญาณก็ยังคงอยู่ที่นั่นนะคะมันก็ต้องมีเรื่องราวที่ให้พระเอกกับนางเอกจะต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันแล้วก็ไปคลายปมให้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปนะคะถึงตอนของคุณซาบรีนาเฉินเออก็มาด้วยคุณซาบรีนาเฉินก็มาในเรื่องนี้เช่นเดียวกันคือเพื่อนๆเข้าใจก่อนเนาะเราต้องเข้าใจก่อนว่าต้นฉบับมันเป็นอย่างไรนะคะเราถึงจะรู้ว่าเอ้ยทำไมระดับนางเอกมากันหลายคนเลยนะคะก็เพราะว่าพวกเธอก็มาเป็นมาเป็นตัวเอกของตอนนิทานของพวกเธอเป็นตอนๆไปนะคะในรูปโปสเตอร์เนาะที่เห็นก็น้องซ่งจือเอ๋อของพวกเราก็จะมีชุดใส่เป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็ม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแน่นอนก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นผู้ร้ายเหมือนกันแล้วก็สายตาหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็มันก็เหมือนกับมีไอของปีศาจนั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็คือ ปีศาจต้นไม้ในเรื่องนี้นะคะใน liaozhai เป็นปีศาจต้นไม้ซึ่งมีปมชีวิตที่เศร้าโศกมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรอดูบทบาทกันนะคะส่วนหญิงสาวท่านอื่นๆนะคะอย่างรูปที่แอดหวานแคปมาให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นการแต่งชุด costume โบราณนะคะของคุณเหอซือวี่ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเธอก็สวยมากๆเลยเช่นเดียวกันเนาะเออดูมีความน่าทนุถนอมนะคะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็รอดูกันนะคะส่วนเกาฮั่นนะคะรับบทเป็นหนิงไฉเฉินในในเรื่องในเรื่องของหน่วยที่เป็นนิทานเรื่องผีจีนอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งรวมอยู่เป็นอีกเรื่องหนึ่งในในเรื่องของ liaozhai เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เห็นนะคะบทบาทของคุณเกาฮั่นซึ่งก็หล่อมากๆเลยเนาะแอบไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนาะที่คอมเมนต์อยู่ใต้ภาพ ใต้ภาพของบทตัวละครของหนิงไฉเฉินนะคะบอกว่าเอ๊ะทำไมให้แต่งตัวเฉยมากขนาดนี้นะคะก็สไตล์การใส่เหมือนกับชุดบัณฑิตเออก็เขาเล่นเป็นบัณฑิตบัณฑิตก็ต้องคู่กับผีอยู่แล้วนะคะผีชอบเพื่อนๆผีสาวอ่ะชอบบัณฑิตเออก็อย่างนี้แหละ <laughs> ถือได้ว่าเป็นการแต่งตัวแบบคลาสสิกนะคะเพราะว่าบัณฑิตสมัยโบราณเขาแต่งกันแบบนี้นี่เองค่ะอ่าแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการปรากฏตัวของซ่งจูเอ๋อแล้วก็เหล่าบรรดานางเอกหลายๆท่านรวมทั้งก็มีเหล่าบรรดาดาราชายที่มีความหล่อเหลาหลายๆคนที่มาปรากฏในเรื่องนี้นะคะก็เรียกได้ว่าดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเรื่องนี้จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มมากขึ้นและเดี๋ยวถ้ามีรูปหรือว่ามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจเดี๋ยวแอดหวานจะมาอัปเดตเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะส่วนเรื่องราวนั้นจริงๆมันก็เป็นอย่างแนวที่ จะบอกว่ามันคล้ายๆโปเยโปโรเยไหมมันมันก็เป็นอะไรที่แอดหวานคิดว่ามันเป็นเหมือนนิทานมากกว่านะคะในชุดเปรียบเทียบกับนิทานอีสปมันใช้คำว่านิทานอีสปแล้วในนั้นก็มีเรื่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออประมาณเนี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็คือเป็นเป็นนิทานเซตใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็มีแต่ละเรื่องซึ่งเป็นแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยรวมอยู่ในในเรื่องหลักอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ